ตอนนี้ผมแกะ support แล้วครับ อันนี้เครื่องเส้น เครื่องเส้นจะหยาบหน่อยนะครับ แต่ก็ดูรู้เป็นราหูกับสิงห์ครับ แต่เครื่องเรซินจะละเอียดเลย โอเคครับ ผมก็ไม่อยากอะไร เดี๋ยวผมฉายองค์พ่อเป็นเรซิน เป็นเรซิน เป็นเรซินนะครับ ก็จะละเอียดกว่าโลหะ มาดูกัน โลหะก็เป็นออกแนวโลหะนะครับ แค่ดูรู้ว่าเป็นองค์พ่อนะครับ ทองเหลือง แต่เรซินจะละเอียดเห็นเป็นองค์พ่อเลยครับ อย่ามาดูกัน ผมจะวางราหูพญานาคเครื่องเส้น ราหูสิงห์เครื่องเส้น แล้วก็ให้บูชากันนะครับ แต่งานทองเหลืองเป็นราหูสิงห์นะครับ จะละเอียดเลยนะครับ ฐาน ถ้าบูชาติดต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโฟด้อมเจาะรู เพราะว่าผมทำกวงไง มีเรซินข้างใน ผมเป็นห่วงทุกคน กลัวโดนสารเคมี ผมจะล้างข้างในตัวราหู แล้วก็ใช้อีพ็อกซี่อุด อุดรูนะครับ ผมเป็นห่วงทุกคนนะ ไม่อยากให้ทุกคนโดนสารเคมี ข้างนอกอะปลอดภัย แต่ข้างในอะมันมีนะ เป็นน้ำอยู่ มันไม่ปลอดภัย โอเคครับ ไอของเล่นที่เขามีอย.อะไรนะครับ ซื้อของเล่นให้ลูกก็ดูด้วยมีอย.หรือเปล่า บางครั้งคนผลิตก็ผลิตแค่ด้านนอก แต่ด้านในมันมีสารพิษอยู่ ที่เขามีตารับรองอย.อะไรด้วยนะครับ ดูของเล่นก็ดูด้วยนะครับ เพราะว่าของเล่นนะใครก็ทำได้ ปั้นในคอมก็ใช้เครื่อง ซี เอ็ม ซี ฉีดออกมาฉายออกมา แต่มันปลอดภัยหรือเปล่าคุณก็ดูด้วยนะครับ ก็ข้างในอ่ะมันยังเป็นน้ำอยู่ แตกออกมามันก็ยังเป็นสารเคมีอะไรเงี้ย มันไม่ปลอดภัยไง บางครั้งซื้อของเล่นให้ลูกก็ดูอย.ด้วยนะครับ ผมเป็นห่วงทุกคนเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวมาฉายแสงองค์พ่อครับ แต่จริงๆ ผมก็ไม่อยากจะพูดดีนะ ตอนผมรถชนหน้าเละอะไรนะ ก็ว่าจะโพสต์แล้วก็ด่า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 ปองปองทำไมทำงานดีกว่าฟันก็หลอแล้วอะไรเงี้ย ไม่อะไรกับใครละทำแต่งานละ ปองหมดละ ก็ขอบคุณที่บ้านที่มากิน ที่มา ขอบคุณคนที่บ้านที่มากินข้าวเดี๋ยวอุดหนุนแม่ผมนะครับ ตั้งแต่ผมทุบห้องผม ไม่กล้าคุยกับใครไม่อะไรออกไปท่อห้องเท่าไหร่ คุยกับแม่คำเดียวขอเป๊ปซี่แค่นี้ ก็ปองปองอะไร ไม่อะไรละ โอเคครับทำแต่งานแล้วครับ ไม่อยากจะด่าอะไรใครด่าไว้ก็เท่านั้นเป็นสารพิษให้ตัวเองด้วยแล้วคนอื่นเนี่ย เพราะว่าตอนหน้าเละก็มีแต่คนสมน้ำหน้าอะไรเงี้ย ไม่มีใครอะไรเลย ก็ไม่รู้จะอวยพรดีๆไปไหนเราก็ ช่างมันปองๆทำแต่งาน โอเคอย่ามาดูกัน เดี๋ยวมาดูองค์พ่อเหรียญเรซินเนี่ยนะแล้วก็วางฐานราหู เครื่องเส้นเนี่ยฐานราหูพญานาคฐานราหูสิงห์ฐานราหูสิงห์ทองเหลืองติดต่อมาครับสนใจงานติดต่อมานะครับไปบูชานะครับ โอเคครับไปแล้ว <laughs> มันหล่อด้วยของแท้ โลกแห่งความจริงไปแล้วครับเดี๋ยวมาดูงานกัน อยู่สวนอาหารก้าวเหล็กข้าวหอมลพบุรีแต่ร้านพึ่งสินสามดีคุณโนตลพบุรีนะครับจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ มากินข้าวที่บ้านมานวดที่บ้านนะครับมีปุ๋ยมีข้าวสารมี อาหารตามสั่งมีรับแพ็คขายส่ง ก็มาดูนะครับหยุดแล้ว